สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะสำหรับชาวราศีหรือลัคนามีนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เดินทางมาไกล ไม่น่าเชื่อเนาะเร็วมากนะคะเป็นไปได้ไงหายใจเข้าหายใจออกแป๊บเดียวก็สิ้นปีอีกแล้ว เป็นไงความรักรีวิวหน่อยซิทั้งปีนี้เป็นไงกันบ้าง ขอรออ่านเม้นต์นะคะ ชอบอ่านมาก มาดูกันจ้ะ เดือนสุดท้ายแล้วค่ะ จะมีอะไรที่ควรที่จะต้องทราบหรือได้รับคำแนะนำบ้างไหม ก่อนอื่นเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของดวงดาวนิดนึงนะคะในเดือนนี้เนี่ย Mercury Retrograde หรือดาวพุธเดินถอยหลังนะ ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมา จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห เรื่องเยอะมากนะคะ จะมีทั้งข่าวดีแล้วก็เรื่องทั้งอะไรที่เป็น ทะเลาะค่ะ ความขัดแย้งไม่เข้าใจ หรือเป็นภาวะที่ อึมครึมในความสัมพันธ์ค่อนข้างมากต้องระวัง หรืออาจจะมีโป๊ะ นะคะ ความจริงปรากฏโป๊ะแตกให้เราได้รับทราบได้รู้เรื่อง นะคะ เป็นเรื่องที่เข้าใจกันผิดกับคนรักผิดใจกันในเรื่องที่มันเล็กน้อยมากๆ หรืออาจจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับมีความลับต่อกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ถูกทดสอบในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ย ถ้าได้ไปต่อแสดงว่าสอบผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะต้องโดนจับแยก นะคะ เพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ย ได้ในสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าการแยกกันเนี่ยคือ for your highest good หรือดีเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตามนั้นนะคะ แต่ทีนี้แนะนำว่าดูส่วนตัวดีกว่า ถ้าสถานการณ์ของเรามินเมย์อยู่นะทีนี้ไพ่ energy นะคะที่ได้เนี่ยมีไพ่ The Sun นะคะ ก็แสดงถึง เรื่องของความสุขสดใสค่ะ หลายคนได้ไปท่องเที่ยวกับคนรักเดินทางไกลนะคะ อาจจะไปฉลองกันนะคะหรือว่าไปเปิดตัวกับครอบครัว เดือนนี้เดือนหน้าก็ได้นะคะ คือดูแล้วมีความสุขมาก ความสัมพันธ์นี้มีอนาคตที่สดใสนะ คนที่ประคับประคองกันมาตลอด1ปีนะคะ ที่ผ่านมานะในปี 67 เนี่ยมีโอกาสสุขสมหวังค่ะ จากความพยายามของคุณและเขา นะคะ แล้วก็เรื่องของคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับแสงสว่างในเรื่องความรักสักทีมืดมานานนะคะอาจจะเจอเรื่องที่อกหักผิดหวังรักคุดมาก่อนหน้านี้ นะถึงเดือนนี้เนี่ยเดือนสุดท้ายของปีแล้วมันจะมีการติดต่อมา อยากรู้จักนะคะ ใครบางคนเนี่ยที่เขาอยากรู้จักเรานะคะ อยากจะมีปฏิสัมพันธ์ อยากจะมีสัมพันธ์หรือใกล้ชิดกับเราก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะ อยากทราบนะคะดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนามีน เน้นๆเลยค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ให้กับพวกเราราศีหรือลัคนามีนค่ะ ในเดือนนี้อาจารย์ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้อัดคลิปดวงความรักนะคะ ให้กับพวกเรา มีความสุขค่ะ มาดูกันค่ะ หวังว่าจะชอบนะ ขอให้ผลการทำนายในวันนี้เป็นแนวทางให้กับราศีหรือลัคนามีนในเรื่องความรักนะคะ และทำให้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม นะคะ มาดูกันเลย Two of Cups <coughs> ขออภัยค่ะ The Lovers Nine of Wands Eight of Cups Page of Swords <coughs> อาจารย์ว่า สถานการณ์ของ คนมีคู่ช่วงนี้ก็คงต้อง เรียกได้ว่าไงดี มีเหตุที่ทำให้ อาจจะปะทะกันบ้างนะคะ ต่างคนต่างตั้งการ์ดใส่กันบ้าง <coughs> หรือมีภาวะที่ไม่ค่อยยอมกัน นะคะ แต่สุดท้ายก็ดีกันอยู่ดีนะคะ คือมันจะคุยกันรู้เรื่อง ถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันมีแต่ soulmate energy เต็มไปหมด พลังงานของเนื้อคู่หรือ soulmate เพียบเลยดูสิ อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ย เป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้มาอยู่ด้วยกันนะ คืออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขหรือต้องการที่จะไปต่อ ต้องการที่จะ สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่าเดิม หรืออะไรที่มันเป็นระยะยาว <coughs> something long term อาจารย์ว่ามันเป็นพลังงานที่สวยงามมากเลยอะ ตรงนี้อาจารย์คิดว่าจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นเร็วๆนี้อาจจะต้นปีหน้าด้วยนะ แถมยังมีเรื่องที่เรียกได้ว่าเราเคลียร์ใจกันได้ขจัดปัญหาหรืออุปสรรคกันผ่านพ้นกันไปได้ <coughs> นะคะ ต่อให้มี Mercury Retrograde หรือดาวพุธเดินถอยหลังนะ 26 พฤศจิกายนใช่ไหมถึง 15 ธันวาคมนี้ แต่มันไม่ได้ทำให้รักของคุณจะล่มนะ เพราะคุณเป็นคู่กันนะคะ ก็ดูแล้วจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แล้วก็คนที่ยุแย่ไปได้ด้วยดี นะ ดูแล้วคนที่ไม่เชื่อใจ ไม่มั่นใจในตัวเราทั้งหลายเนี่ยจะต้องไป <coughs> ขออภัย ส่วนคนที่ เรียกได้ว่าเขาแคร์เขาเอาใจใส่เขาเชื่อมั่นในตัวคุณเนี่ย เขาจะได้ไปต่อกับเรานะคะ ก็ดูแล้วมีเรื่องที่เรียกได้ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องคิดทบทวน และถ้าไม่โอเคเราก็ออกเหมือนกันนะ ในความสัมพันธ์ที่เราคบอยู่หรือคุยอยู่ตอนนี้นะคะ หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเขารัก แต่อยากได้ยินจากปาก ใช่ไหมคะ อยากได้ยินจากปาก หรือว่าอยากให้เขาแสดงออกบางอย่างนะ ให้มันชัดเจนกว่านี้ นะคะ คือตอนนี้เรารู้สึกสับสนมาจากการกระทำหรือคำพูดเขาด้วย คนที่มีคนคุยเนี่ยลังเลนะคะ เพราะว่าดูแล้วไม่รู้ว่าเขาจะเดินทางมาหาไหม ไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างที่พูดหรือเปล่า เหมือนเขาผลัดไปเรื่อยๆอ่ะ อาจารย์ว่าเขาผิดสัญญาหลายครั้ง ใครก็ตามที่ผิดสัญญากับเราเนี่ย อันนี้คือ red flag นะคะ สัญญาณเตือนภัยที่ปักธงแดงขึ้นมา คือประมาณว่าไม่ได้มีแค่เราคนเดียว ดูแล้วคนโสดเนี่ยต้องระวังเรื่องของคนเจ้าชู้นะคะ หรือคนที่ประมาณว่า เขาเป็นคนมีเสน่ห์ อยู่เฉยๆก็มีคนเข้าหาเขาเอง โดยที่เขาอาจจะไม่ต้องเป็นฝ่ายไปเข้าหาคนอื่นอย่างนั้น นะคะ แต่ทีนี้อาจารย์รู้สึกว่าเราใช้พลังเนรมิตดึงดูดเขาเข้ามา รอบนี้มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าคนคนนี้คือเป็นตรงตามสเปคเราทุกอย่างเลย หรือเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มาก เราชอบเขามากนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย อาจารย์ว่าเราเองกับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ไกลอยู่คนละที่ และรอการเดินทางมาหา ก็มีโอกาสได้พบเจอนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนทางไกลเนี่ยเดินทางมาหาเราด้วยนะคะ ในเดือนนี้ อาจจะเป็นช่วงวันหยุดนะคะ holidays Christmas New Year นะคะ คือตรงนี้เนี่ยมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการพบหน้ากับใครบางคนนะคะ แต่ว่าอีกแง่หนึ่งก็ต้องระวังคนที่เข้ามาหลอกแนวแบบ manipulation นะคะ อาจจะหลอกใช้ประโยชน์ในเรื่องของเรื่องบนเตียงอะหรือหลอกใช้ประโยชน์ในเรื่องการเงิน หรืออะไรต่างๆได้หมด ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าเราโชคดีที่ว่าเราไหวตัวทันสำหรับไอ้คนที่มาหลอกเราเนี่ยเหมือนเราระวังตัวดีมากเลยอะ เรารู้แล้วเราเหมือนพอเราเริ่มรู้ตัวเราปัดออกแล้วเราก็เอาตัวเราออกมาเลยเราแก้วเลยค่ะไม่สนใจ นะคะ คือตรงนี้อาจารย์ว่ามันต้องมีเรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เราอยู่ หรือคนที่เราคุยอยู่นะคะตรงนี้ด้วยและหลายคนอาจจะวางแผนอยากทำธุรกิจนะกับคนรักหรืออยากที่จะซื้อบ้าน หรืออยากจะเช่าบ้านและย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะทำหรือย้ายแล้วเพิ่งย้ายเลยเนี่ยหมาดๆก็ได้นะคะ มีครอบครัวมีลูกสร้างครอบครัวอาจารย์รู้สึกว่าเราอยากมีลูก หลายๆคนมองเรื่องลูกนะคะเรื่องเด็ก อาจารย์ว่าความต้องการมันตรงกันน่ะ คนมีคู่อ่ะนะ คือดูแล้วมันคุยกันรู้เรื่องคุยกันได้อะค่ะ นะคะ ทำให้เราเองเนี่ยเหมือนกับไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้น เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคนสองคนน่ะ แต่ทีนี้ถ้าคนที่รู้สึกว่า เอ้ย ไอคนที่คุยอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เนี่ย มีโอกาสนะคะ ที่จะเจอกับคนใหม่ที่ถูกต้องกว่า แต่มันต้องใช้เวลารอนิดนึง อันนี้คุ้มค่าที่จะรอคอย นะคะ แล้วก็การมาถึงเดินทางมาถึงของใครบางคน อันนี้ก็คุ้มค่าที่รอคอยเหมือนกันนะคะ ให้เวลาเขาหน่อย แต่ playfulness เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเรากับเขาอ่ะคืออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข คนที่เราคุยอยู่หรือคบอยู่เนี่ยนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าในเดือนนี้เราจะแสดงออกถึงความรัก ที่แต่ละฝ่ายเนี่ยมีให้แก่กันนะคะ อย่างเต็มที่เลย นะ แล้วก็คนโสดเนี่ยจะมีคนมาจีบนะคะเร็วๆนี้แล้ว คือประมาณว่าอยู่ดีๆอาจจะมี message นะคะ หรือข้อความนะคะที่เด้งมา ทักมานะ อยากจะคุยด้วย อยากจะรู้จัก หรืออยากจะ อะไรๆนะคะกับเรา ทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกว่า มันดีอ่ะ อาจารย์ว่ามันดีต่อใจเรามากเลย คือจุดเนี้ย ทำให้เราคิดเลยว่า เราต้องการที่จะไปต่อนะคะ คือความสัมพันธ์มันมาอยู่ในจุดที่เริ่มลงตัว หรือว่าอะไรที่มันสุกงอมมากขึ้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า มันดีมากนะคะ ตอนนี้เราอยากจะมี chapter ต่อนะคะ อ่ะอาจจะมีเพื่อนฝูงเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเขาอาจจะชวนเราไปเจอเพื่อนเขา หรือว่าเราเนี่ยชวนเขามาเจอเพื่อนเรานะคะ หรือว่ามีเพื่อนของเพื่อนเป็นคนรู้จักเป็น mutual friend นะคะ รู้จักกับเพื่อนเราด้วย เขาก็เหมือนกัน มีเพื่อนเป็นคนเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ความรักมันสับสนนะคะ สับสนวุ่นวายโอลหม่านไปหมด แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ว่าเราเองก็พยายาม ถ้าเกิดคนที่ทะเลาะกันอยู่นะ เราเองก็พยายามที่จะสร้าง อะไรๆที่มันมั่นคงกว่าเดิม หรือว่ามีความสุขกว่าเดิม ให้ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ มัน stable นะคะ หรือมั่นคง ลงหลักปักฐานได้แล้ว อาจารย์มองเห็นว่า คนที่ไม่ใช่คนที่ยังเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้เนี่ย has to go นะต้องไปนะคะ ต่อให้เขาอยากอยู่ก็อยู่ไม่ได้นะคะ เบื้องบนไม่ให้อยู่ มาดูซิว่าคนที่เราคบอยู่หรือคุยอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรา ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าเราเนี่ยออกมาแล้วจากถ้ำนะคะ เพราะเราเป็นคนรักสันโดษมาก หลายคนเนี่ยอาจจะเกิดในสมโนฤกษ์นะคะ หรือว่าเกิดในช่วงฤกษ์เวลาที่ค่อนข้างจะ เป็นช่วงของคนที่รักสันโดษ คนเงียบ หรือคนที่เหมือนกับมีโลกส่วนตัวสูง ชีวิตหรือนิสัยเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทำให้เราเองเนี่ย เป็นคนที่ดูลึกลับในสายตาคนอื่นนะคะและนั่นคือเสน่ห์ของเรา คือตอนนี้อาจารย์ว่าเราพยายามจะใช้พลังเนรมิตดึงดูด หรือก่อนหน้านี้ก็ได้ในเรื่องความรักที่ถูกต้องถูกใจมีความสุข หรือการลงหลักปักฐานอย่างเงี้ยนะคะ และอาจารย์ว่าเราได้มันมา แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นอะไรที่เป็นระยะยาวแล้วเราใช้เวลารอคอยนานมากเลย กว่าจะได้ และมันทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกเห็นคุณค่าของมันนะคะ อุปสรรคนี้ไม่ใช่น้อยๆหรอกนะคะ น่าจะมีอะไรอีกเยอะนะคะ ให้เราฟันฝ่า แต่ว่าอาจารย์รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่เราคุยรู้เรื่อง คนอื่นน่ะพูดภาษาคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม แต่ว่าเป็น human language นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษหรืออะไร แต่คือเราคุยรู้เรื่องอะเข้าใจปะคือมันไม่เกี่ยวอะว่าเราคุยกันใช้ภาษาต่างประเทศหรืออะไรนะ แต่คนที่แม้ว่าจะคนละภาษาเป็นภาษาต่างประเทศเอามาคุยกันน่ะ เราไม่ได้พูดภาษาของเราเอง หรือเขาไม่ได้พูดภาษาของเขาเอง แต่มันคุยกันรู้เรื่องอะมากกว่าคนอื่นๆที่เราเคยเจอ ไอ้พวกนั้นคือพูดไม่รู้เรื่องนะคะเหมือนอาจารย์ว่าเขาไม่พยายามจะเข้าใจ หรือเขาเป็นคนที่ศีลธรรมมันไม่ได้ เราคนดีอ่ะ แต่ทีนี้ไอ้ตัวเก่าเนี่ยมาอีกละ อาจารย์ว่าตัวเก่ามันชอบโผล่มาในไพ่นะคะ ไม่รู้เป็นไร แต่อาจารย์รู้สึกว่าไม่ดีต่อใจมากๆ อยากกลับมา คิดถึง โอ้ ตรงนี้ใครอยากได้เชิญเลยนะ แต่อาจารย์รู้สึกว่ามันเหนื่อยเราอุตส่าห์ตั้งหลักตั้งฐานได้โฟกัสเรื่องงานเงิน คือคนคนนี้เลิกกับเราไปกี่ทีอะทำชีวิตเราพังทุกรอบ แถมยังทำให้เราเองต้องแบบ ต้องเริ่มใหม่ตลอดอะในเรื่องความรัก และอาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยได้ประโยชน์จากการเลิกกับเขามากกว่าการคบกับเขานะคะ ตอนคบเขาไม่ได้มาให้อะไรเลยนะ ไม่เคยมา support ไม่เคยมาช่วยเหลืออะไรนะคะ แล้วเราเองเราก็ไม่ได้ดีขึ้นด้วยชีวิตเราเรื่องอื่นอะงานเงิน แต่พอเลิกกันปุ๊บเราไปโฟกัสงานได้เรารวยขึ้นเราดีขึ้นเรามั่นคงขึ้นเราได้อะไรๆมาเลยอะหลายคนเลิกกับแฟนได้บริษัทออฟฟิศนู่นนี่นั่นนะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า The Sun เนี่ยอนาคตความรักที่สดใสมันรอเราอยู่ เราไม่จำเป็นต้องหวนคืนก็ได้ <clears throat> The Sun มาสองรอบละ คือมันต้องมีอะไรบางอย่างอะที่มีความสุขและกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับราศีหรือลัคนามีนในเรื่องความรัก และเรื่องลูกเรื่องเด็กด้วย อันนี้คือคำขอโทษคำขอโอกาส ของคนรักเก่าก็ได้ ในอีกแนวหนึ่งนะคะ อีกในหนึ่งอาจจะหมายถึง love offer ที่เป็น new love offer ข้อเสนอรักครั้งใหม่นะคะ คนใหม่ แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์เห็นคนธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันย์นะคะ แต่ดูเวลาก่อน ถ้าเวลามันไม่ได้ก็อย่าเอามาเลย บางคนเนี่ยจะอีกกี่ปีกี่ชาติก็ยังคิดไม่ได้อะค่ะ ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ยังไม่มีวุฒิภาวะนะคะ หรือนิสัยไม่ดีอะ เลือกให้ถูกตัวหลอกเยอะเหลือเกิน นะคะตัวจริงจะแฝงมาท่ามกลางตัวหลอกนะคะ อย่ากลับไปเสียใจหรืออย่าจมปลักกับความเสียใจเลยค่ะถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นไม่คู่ควรน่ะให้เราต้องมานั่งเสียใจเพื่อเขาเอาเวลาไป เขาเรียกว่าโฟกัสสนใจเรื่องงานเงินเราก่อน แล้วเดี๋ยวความรักดีๆมันก็จะเข้ามาเองถ้างานเงินเราดีแล้วอะ อาจารย์เห็นคนที่อยู่คนละที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างเมืองต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเพิ่งจะเลิกกับใครบางคนมานะ คือคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่เรียกได้ว่าช่างพูดช่างเจรจาถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรืออะไรๆเขาจะเป็นคนที่คุยหรือประสานงานได้ดีได้เก่งมาก และคนคนนี้มีรักที่มั่นคงให้กับเราอาจารย์เห็นธนูเมษ สิงห์นะคะ <coughs> ตุลด้วยแต่ทีเนี้ยอาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยน ในเรื่องของรักที่ไม่ตอบโจทย์ถ้าเกิดว่าเราติดอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะแล้วก็ มันดูแล้วไม่ทำให้เรามีความสุขแล้วเราเจ็บเพราะคนคนนี้คือหลายครั้งมากๆเราเจ็บแล้วจำแล้วไงตอนนี้เราเรียนแล้วนะคะคนคนนี้จะเป็นคนรวยคนมีเงินหรือว่ามีอันจะกิน full stream the emperor energy แต่บางอย่างต้องเปลี่ยนไปแล้วค่ะมันไปต่อไม่ได้ นะและไอ้พวกผองเผือกที่ว่า เพื่อนเขาหรือญาติพี่น้องเขาหรือใครที่ยุให้เราต้องเลิกกันต้องแยก ต้องแย่ให้แตกกันแบบนั้นน่ะ นะคะไอ้พวกเนี้ยรับกรรมหมดแล้วค่ะไม่ต้องห่วงหรือกำลังจะรับก็ได้นะคะ คนที่ เป็นเพศเดียวกับเราหรือคนที่อิจฉาเราและไปยุให้แฟนเราเลิกกับเราเนี่ยโอ้ยไอเนี่ยโดนหนักเลยนะคะ คือชีวิตเราดีมากแล้วไม่ต้องไปสนใจเขาแล้วค่ะเขาก็มีกรรมของเขา กรรมมาจากการกระทำนะคะ เราก็หมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปนะคะสวยๆหล่อๆกันต่อนะราศีหรือลัคนามีนของอาจารย์ ดูแล้วเนี่ยเราจะได้คู่ชีวิตที่ดีมากและเป็นคู่ที่เกื้อหนุนคู่สร้างคู่สมอะค่ะส่งเสริมกันในทุกๆเรื่องเลยให้ความสุขกับเราได้อย่างเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์เราชอบเขาอะเรามองเขาเราก็ชอบเขาแล้วเราปิ๊งเขามาก นะคะมันเหมือนตกหลุมรัก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะกับคนคนเดิม fall in love over and over again with the same person ใช่ไหมคะคือดูแล้วเราไม่สามารถที่จะไปรักคนอื่นได้อ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมันใช่หรือเปล่าคนที่เราอยู่ด้วยอันนี้แนะนำว่าดูส่วนตัวดีกว่านะคะประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ค่ะตาม ID Line ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ อยากจะดูดวงรายปีนะคะประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะตอนนี้ก็เปิดรับจองแล้วนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดแพ็กเกจดวงรายปีเข้ามาได้ค่ะก็จะเป็นแพ็กเกจแยกออกมานะคะต่างหากจากดูดวงส่วนตัวแบบปกตินะคะ เพราะว่าวิธีการรูปแบบก็ไม่เหมือนกันนะคะเราก็จะโฟกัสในภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวการพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวขึ้นมาให้เราพูดถึงกันนะคะในเวลานั้นนะคะก็ จะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะก็จะมีส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลักนะคะหรือเป็นไพ่เทโรนะคะแล้วก็เป็นช่วงโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะที่เราจะอ่านชาร์ตนะคะแล้วก็ พูดถึงเรื่องของไพ่นางฟ้านะคะหรือไพ่ Oracle เพื่อขอคำแนะนำนะก็ไม่ได้อ่านทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนแบบนั้นนะคะแต่ว่าจะอ่านเป็นภาพรวมของทั้งปีแล้วก็พูดถึงดึงช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์เด่นๆมาว่าช่วงไหนควรที่จะ ระมัดระวังหลีกเลี่ยงไม่ทำอะไรหรือว่าอะไรที่จะเตือนกันนะคะแล้วก็ช่วงไหนที่ควรที่จะลุยกอบโกยตักตวงลงมือทำเราจะเรียกว่าช่วงนาทีทองนะคะก็จะได้ไม่เสียเวลาไปอีกปีหนึ่งโดยใช้เหตุเนาะเวลามีค่านะคะแต่ละปีถ้าเรารู้ว่าช่วงไหนที่โดดเด่นที่เราควรลงมือทำอะไรลุยอะไรเนี่ยเราจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าหรือพลาดโอกาสดีๆไปนะคะโอเคก็ยังไงสอบถามรายละเอียดของดวงรายปีกันได้ที่ LINE ID ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และเรื่องของสร้อยข้อมือนะคะมีคนถามมาเยอะมากตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่า มีข่าวดีจะบอกกำลังจะเปิดแล้วนะคะกำลังจะ reopen หรือกลับมาเปิดแล้วนะคะในช่วง ประมาณเดือนธันวาคมนี้แหละ นะกำลังเร่งจัดการให้ทุกอย่าง ลงตัวเรียบร้อยก่อนนะคะก็ยังไงแล้วเนี่ย สอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันนะคะที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้แหละค่ะนะคะก็จะมีแบบใหม่ๆสวยๆเข้ามาเยอะมากนะคะเป็นการ restock เลยแล้วก็เรื่องของ ศาสตร์ตัวเลขนะคะเกี่ยวกับ ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะบ้านเลขที่นะชื่อมงคลทั้งชื่อธุรกิจนะคะแล้วก็ชื่อตัวเราเองชื่อลูกชื่อส่วนตัวที่เราใช้กันเนี่ยแหละค่ะ นะคะสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ก็คือให้อาจารย์คำนวณให้เฉพาะดวงของบุคคลเลยนะคะอันไหนเหมาะอันไหนดีสำหรับเรานะคะถ้า ฤกษ์มงคลด้วยค่ะใครที่รู้สึกว่าติดติดขัดขัดทำอะไรแล้วมันมีปัญหาเยอะ นะคะ ทำแก้ไขตรงไหนแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นสักทีเนี่ยมาดูกันได้นะคะบางทีเนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันขัดดวงอยู่หรือเปล่าในตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราอยู่นะคะแล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ว่า ควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนนะคะบางทีเนี่ยก็มาดูดวงกันได้นะคะถ้าอาจารย์คุยกันเบื้องต้นแล้วควรเปลี่ยนก็ นะสามารถที่จะ ดูนะคะว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีล่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเรื่องของศาสตร์ตัวเลขที่บอกไปเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หรือว่าเรื่องของชื่อนะคะเอาล่ะใครที่จะเปิดบริษัทใหม่ก็อย่าลืมตั้งชื่อกับดูฤกษ์นะคะหรือลงเสาเอกสร้างบ้านสร้างตึกนะคะหรือเป็นการแต่งงานนะคะหรือฤกษ์คลอดบุตรนะคะก็เรียกได้ว่าสำคัญมากๆคือ มันเป็นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะถ้าเราเริ่มมาดีเนี่ยมันเหมือนเรากลัดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็ถือว่ามีเอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อนเป็นสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลที่ เราอยากได้เชื้อเชิญเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วส่วนใครที่ อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของลายเซ็นนะคะก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้ใครที่ยังทุกข์ใจนะคะนอนไม่หลับหรือมีภาวะเครียดนะคะวิตกกังวลนะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังได้ตลอดเลยนะก็เป็นกำลังใจให้ขอให้หายทุกข์หายโศกแล้วก็ดีวันดีคืนนะคะ ใครที่ ตอนนี้ก็จะไปเที่ยวนะเนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลนะคะก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ไปไหนก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ Happy Holidays ด้วยนะคะ Happy Holidays สำหรับทุกๆคนเลยนะคะก็กราบ ขอพรนะคะให้กับพวกเรานะทั้งที่เพิ่งจะเคยเข้ามาครั้งแรกหรือติดตามอาจารย์มานานหรือติดตามมาได้สักพักนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ณที่นี้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะในปีใหม่ปีพุทธศักราช 2568 นี้ นะคะและขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสำเร็จนะคะแล้วก็ความร่ำรวยมั่งมีเงินทองทรัพย์สมบัติมากนะคะชีวิตสุขสบายนะเต็มไปด้วยโภคทรัพย์สติปัญญาดีแตกฉานนะคะแล้วก็ขอให้เป็นคนที่ เรียกได้ว่ามีความสุขกายสบายใจสดชื่นเบิกบานแจ่มใสทุกเมื่อเชื่อวันนะคะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าคุ้มครองดวงชะตานะคะไปทุกหนแห่งนะแล้วก็ขอให้ได้รับพรดีๆนะคะความตั้งใจความมานะทำมาหากินด้วยความวิริยะอุตสาหะขอให้ประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพดี แข็งแรง ปลอดภัย แคล้วคลาดทุกการเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เป็นที่รักแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้ว <laughs> นะคะอยากให้พรดีๆนะกับพวกเรานะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็บอกลาปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีความสุขกันทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ อยากให้ติดตามและอยู่ด้วยกันแบบนี้อีกไปนานๆเลยค่ะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยที่ได้อ่านดวงให้กับพวกเรานะคะ มาตลอดทั้งปีนะคะ เป็นระยะเวลาหลายปีแล้วด้วย แล้วก็ มีความสุขค่ะ ดีใจมาก ก็อยากให้ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพจ Facebook แล้วก็ YouTube อันนี้ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless นะคะ YouTube ก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปดีๆออกมาใหม่ๆเนี่ยจะได้เห็นนะคะ และเพจ Facebook อาจารย์ก็ เข้าไปกดไลค์ด้วยเพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีการแจ้งข่าวสารเยอะมากค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญในด้านของโหราศาสตร์นะคะ ดวงดาวแล้วก็เรื่องของอะไรดีๆ ที่เป็นสายมูอย่าพลาดนะคะ เรื่องของการไปไหว้พระหรือบทสวดที่เวลาไปไหว้ที่ไหนมาเนี่ยอาจารย์จะแนะนำบทสวดอะไรนะคะ ก็ยกมาเฉพาะที่คิดว่าดีๆนะคะ แล้วก็สำคัญนะ อย่างไรก็เข้าไปกดสาระดีๆ ดูสาระดีๆได้นะคะ ก็มีบทขอขมากรรม ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรอาจารย์พินไว้หรือปักหมุดไว้อันแรกเลยเป็นตัวอักษรนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันไม่ดีมากๆ ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนนะ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร จะทำอะไรทำความดีทำสิ่งที่ดีมีศีลธรรมเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราคิดดีคิดชอบนะคะ ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ประมาณนี้ค่ะก็ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งนะคะ แล้วก็อยากบอกรักทุกคนเลยนะคะ รักมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงแล้วเนี่ย Merry Christmas and Happy New Year และ Happy Holidays ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ